ป้ารับเลยป้า
ตู้เย็นได้แล้วนะคะ
จ่าแล้วเล็งไปแล้วแฮเออ
ลุงเล็งเลยเหรอ
เอาไว้ก่อน
มีทองมีทองมีทอง
เข้ามาไม่กดไลค์เด้อเดี๋ยวไม่
เฮ้ยทำไมไม่เล่นเป็นงานมันเล่นจริงๆน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นบอสบอส
พัดเจะพัดเอาเร็ว
บอสของน้องเฟิร์นไม่ธรรมดาเลยจ้า
เอาไปเอารับของปั่นเร็วน้องเชิญไปยี่สิบสามอยู่ไหน
โอ้
แกะเลยแกะเลย
บอสนาทีได้ของน้องเฟิร์นแกะเลยค่ะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยค่ะอ่าแกะเลยแกะเลย
ลุงพลเอาไปแล้วอยู่
แกะตรงนี้เลยอ้าวสิบสาม
เอาเชิญรับลูก
รับรับจ้าน้องนาทีจะได้ของน้องเฟิร์น
โอ้ครับมาม่าครับ
เฟิร์นอ่าแม่
มาม่า
แม่มันจับ
ไม่แม่จะแทนเหรอ
แม่มันจับแทน
แม่จะแทน
แอนนะคะต่อไปแอนนะคะไม่แม่จับแทน
เขาจับเลย
แล้วค่อยเปิด
ป้าเปิดป้าก็หนาวไม่ไปไหนเลย
ไปได้ได้อีกเครื่องเออ
หมดความหวัง
ฮะ
น้ำตา
เลขหนึ่ง
ข้าวปลาไม่กินแห่ละเจ้ามือนี่
ป้า
ฮะ
แอดมินอุตส่าห์ลงไว้
อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
มีซองข้างในด้วยนะพี่อนุวัฒน์
ซองด้วย
น้องเฟิร์นจับได้ของพี่อนุวัฒน์
โอ้ยกว่าแล้วมีซองข้างใน
จริงบอกจริงคนลุกเลย
มีแต่รางวัลใหญ่ออกหมดแล้ว
รางวัลใหญ่ทำไมออกก่อนใครเลย
ใหญ่ออกก่อนเลย
โอ้โหขนลุกเลยเนาะขนลุกเลยค่ะ
อันนี้ของใครเรียกกล่องใหญ่เลยวันนี้หมดแล้ว
ลุ้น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 รับมอบรับมอบ
อ๋อของใหญ่ของใหญ่
โอ้โห
สุดยอด
ขอบคุณ
นะครับ
โอ้
ไม่
เรานะครับผมที่เอามาจับฉลากนะครับ
มีซองอีกค่ะแอนอยากได้วิเศษอีกแอนอยากได้แอนบอกว่าอยากซื้อให้ลูกสักเครื่องหนึ่งอุ้ยไปคิดเลยว่าองค์ปู่จะให้ตามที่เราคิดเนาะอุ้ยดูดิ
นะว่าเจ้าเตรียม เจ้าจำได้ อะไร
อุ้ยเบิร์นเลยเบิร์น
จะบังเอิญอะไรขนาด
เบิร์นไป
เป๊ะจริงๆ
เบิร์นมามาแล้วลูก
มาลุ้นพี่ด้วยได้ของใคร
ดูดิ
เขาจะไม่รู้ว่าแก
เบิร์นมามาแล้วลูกมามาแล้วมา
วันนี้ออก ชี้ไม่ได้เออ
บาทครับคุณจอน
ซักซี
โอ้ยเตาอบก็เขาเอาไปก่อนแล้ว
โอ้เตาอบ
โอ้ยอะไรจอย
เอาเตาไม่อบก็แล้วกันเอาเตาอังโล
ไมโครเวฟนั่นแหละ
ของขวัญปีใหม่นะคะ รอลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี
รอลุ้นของขวัญนะ เอฟ ซี
โอ้นึกว่ามี
นี่ไง
โอ้เรายังมีลุ้นค่ะ เอฟ ซี
เกือบซื้อมาแบบนี้เหมือนกันแล้ว เกือบจะซื้อมาอยู่แล้ว
คุณจรนะครับผมส่วนน้องตั๊กก็กำหนดเอาไว้ไม่ให้ต่ำจาก หนึ่งพัน บาท
โอ้ย
คนแนม
เตะ
แนมแนมหาปูเยอะแนมหาปูเยอะเด้อ
จะว่าเด้อเบอร์ซองออกนะ เตะเลย
วันนี้วันของเธอหรือเปล่า
บางมาลูกมาตรงนี้
เบอร์เก้าชิดตากแปร
โอ้ไปอาบน้ำมาแล้วด้วยเนี่ย
อาบน้ำมาแล้ว
โอ้ย
โอ้แนนเอาสี่พันเลยเหรอ
ลุงจับได้ตู้เย็นค่ะ
จักบาท
คนแรกเลย
ไม่ได้ไงไม่ได้
ยิงได้ได้
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
ไม่ดาเข้าไป น้องฟางอยู่แถวนี้เด้ออย่าไปไหนลูก
อาไม่ดามาเมื่อไหร่เนี่ย
มาตอนค่ำนี้แล้ว
อุ้ยมาถึงได้เงินเลย
ขอบคุณนะคะคุณนักรบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หม้อเหรอ
ทุกคนประธานมานั่งตรงนี้แหละ
ไอ้ชี้โอ้ยหลังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
สบายใจเราได้ตู้เย็น
อ๋อ
เอาแต่ก่อนมูแล้ว
สบายใจแล้ว
รางวัล
อาจจะไปว่าตู้เย็นเขาก็เห็น
คุณทองใบสวัสดีครับคุณอนัตตาสวัสดีครับ
เหลือเครื่องซักผ้านะคะยังไม่ออกคืออะไร
คนก็อยากว่าคนก็อยากตู้เย็นไว้ลงครัวได้แล้วไงนี่
โอ้
ย
ใช่นี่มีดอกด้วยนะ
รางรางวัลใหญ่ก็ไปอีกแล้วโอ้ยบ่ท่านเขาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยวาสนาเนาะ
โอ้ยจะมาต้องมานบบ่ได้แล้ววันนี้นะ
มันคู่กันมันคู่กัน
เครื่องทำน้ำอุ่น
เบอร์เก้า
ขอบคุณครับ คุณวินัท
เบอร์ไหน เบอร์ดูมือคนทำงานเลยกาวหรืออะไรเนี่ยกาวหรือปูน
โอ้โหไม่ไกลจังสามหนึ่งแอดเปรี้ยว คุณแอดมินเลยวันนี้
เจ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณแอดมินเลย
เจ้าว่าเจ้าอยากได้
ผู้ผู้
ขอบคุณนะคะมาลุ้นรางวัลนะคะ วันนี้เนาะ
เออ มันดังอยู่ได้ยุ่ง โทรศัพท์ดังอยู่นะคะ
เบอร์สิบป่ะ
แต่เจ้าเจ้าทำเบิ้งถอยก่อนเดี๋ยว
ยังมีลุ้นยังมีลุ้นค่ะ
อ๋ออีกช่องกันที่ได้อันเดียวกันทีละ คนละเครื่องจังไม่ได้ลื่นกัน
เปรี้ยวนะครับ
ย่านี
ย่าหนิง
ยานีค่ะ
จ้า ไปหน่อย
ก็สนุกกันนะครับ เอฟ ซี ก็เหมือนกับแลก
เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
เยอะเลยรางวัลใหญ่
ร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะคะ เอ่อรางวัลใหญ่นะคะกับแอดเบนนะคะวันนี้อยู่ที่โคกหนองนานะคะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแอดเบนเนี่ย จะได้ชิ้นเล็กหรือจะได้ชิ้นใหญ่หรือว่าจะได้ซองนะ
ย่าชีโอ้ ย่าย่า
โอ้ยานีนะได้ของย่า
บรรยากาศนะครับ
เรือล่มไปหนองทองจะไปไหนไปไหนเสีย
โอ้ยน้องโต น้องโตอวยพรให้สมใจจริงๆให้เพื่อได้ของกัน
โอ้ยน้องได้ของย่าอาชี
แม่ดอง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ได้ของแม่ดองนะคะ เอฟ ซี บอกว่าได้ของแม่ดอง
ย่าอา ชีน้องเธอ
เบอร์หนึ่ง
โอ้ยเป็นไงไงดิ
ไปแล้วเครื่องทำน้ำอุ่น
จะได้อะไรอ๋อเบอร์หนึ่ง
อะไรกัน
อ๋อเครื่องทำน้ำอุ่น
ทำน้ำอุ่นนะยาชีคนขี้หนาวนะ
ใช้กาต้มเอา เอฟ ซี
โอ้
ใช้กาต้มเอา
ยาชีดวงดีเลย
โอเค โอ้ยังเหลืออะไรที่มันมีราคาบ้างไหมเนี่ย
น้องเธอยาชีดวงดีเลย
แต่แต่มีราคา
แกะดูสิ
ตั้งอยู่ตะแคงมันจะพัน
โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปแล้วย่าได้เครื่องทำน้ำอุ่นไปแล้วนะ
บ้านในบ้านสักจอง
จองไปแล้วก็ไม่ได้แล้วเขาเอาแล้ว
ผมว่าจะเอาที่โม้ปูนมาห่ออยู่ ของใหญ่
เจ้าละว่าสิได้ของข่อยมันมาเบอร์ยี่สิบนะเอาแบบปั้นน้ำกัน
ลุงได้ตู้เย็นป้าจะได้เครื่องซักผ้า
ยังไม่มีใครได้เครื่องซักผ้าค่ะ หมดแล้ว
เลขอะไรอะป้า
มา กดไลค์ให้แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนหนูเป็นพระนะเฮ้ยมีชื่อใครแอนไหน
หนู
หนูหนู
นอหนูหนู
เอาใหม่เอาใหม่
จับในเครื่องซักผ้า
เฮ้ยโอ้ยนู่นนู่นนู่น
ไม่มันต้องเอาใหม่นะได้ของตัวเองอ่ะ
แม่ ไปหมดแล้วไม่เป็นไร
โอ้ยอยากลุ้นแล้ว เครื่องซักผ้ากับตู้เย็นไปแล้วไม่อยากลุ้นเลย
จับไปจับไป จับไปจับไป จับไปจับไป
การประท้วงกรรมการด้วย
มากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ